โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านคำจั่น ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น หมู่บ้านในเขตบริการมีทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน บริหารงานโดย นางสาวสุธามาศ ทรงฤดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน จำนวนนักเรียน แปดสิบหก คน การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยมีภาคีเครือข่ายเข้ามา คือ บ้าน วัด โรงเรียน จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงานสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬา ดนตรี และศิลปะ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิมลธรนาก้อนทอง ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์กลุ่มโรงเรียนบัวเงินพังทุย ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ
โรงเรียนบ้านคำจั่นปาสานะเตนุสรณ์ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรม ได้จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรม นำความรู้ คู่เทคโนโลยี มีประชาธิปไตย และอัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเห็นคุณค่าของมารยาทไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ สอง เพื่อสร้างต้นแบบของผู้เรียนที่มีมารยาทดีให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นในสังคม สาม เพื่อให้ผู้เรียนนำมารยาทไทยนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ จากการติดตามผลการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษา ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรม ผู้เรียนมีพฤติกรรมสุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน กิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน และไหว้สวย ได้รับคำชมเชยจากผู้ปกครองและชุมชน สี่จุดหนึ่ง นักเรียนมีระดับความพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านมารยาทไทย ระดับประถมศึกษา คิดเป็นร้อยละแปดสิบ สาม รางวัลที่ได้รับ ระดับชาติ สามจุดหนึ่ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดศรีสะเกษ สามจุดสอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ สามจุดสาม ครูผู้ฝึกสอนรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ